สวัสดีค่ะ Sawasdee Land and Home คลิปนี้เสนอขายที่ดินลำปาง เป็นที่สวนผลไม้นะคะ ทำเลติดถนนใหญ่ เนื้อที่เป็นโฉนดทั้งหมด ยี่สิบ ไร่ สองงาน สี่สิบห้า ตารางวาค่ะ ขายถูกมากเพียงไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ในที่ดินจะมีสวน เอ่อ จะเป็นผลไม้มากกว่า สิบ ชนิดค่ะ มีบ้านไม้สักหนึ่งหลังนะคะ บ่อปลาหนึ่งบ่อ ด้านหน้ากว้างติดถนนหลวงยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ระดับพื้นดินเท่าถนนเลยนะคะ แปลงนี้เหมาะสำหรับทำบ้านสวนเกษตร ทำ เอ่อ แปลงเกษตรได้ค่ะ หรือทำเป็นโรงงานเพื่อกระจายสินค้าได้นะคะ การเดินทางสะดวก เดินทางเข้าออกไปถนนหลวงได้หลายสายค่ะ ในที่ดินจะมีไม้สักทองนะคะ อายุไม้สักนี่ สามสิบ กว่าปีเลย มีประมาณ เจ็ดสิบ ต้น มีบ้านไม้สักในที่ดินอีกหนึ่งหลังค่ะ มีโรงจอดรถนะคะ แล้วก็มีอาคารเก็บของ หรือทำเป็นบ้านพักคนงานได้ บ้านหลังนี้ปรับปรุงรีโนเวทหน่อยสามารถเข้าอยู่เป็นบ้านสวนได้เลยค่ะ ข้างในก็จะมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ เป็นไม้สักทองแท้ๆนะคะ ผลไม้ที่ปลูกในที่ดินนะคะ ก็จะมีลิ้นจี่พันธุ์นครปฐมร้อยกว่าต้นค่ะ มีชมพู่ทับทิมจันทร์ ยี่สิบ ต้นนะคะ มีส้มโอทับทิมสยาม ยี่สิบ ต้น ลำไยพันธุ์อีดอประมาณร้อยต้นค่ะ กระท้อนปุยฝ้าย ยี่สิบ ต้นนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีมะม่วงเบา สองร้อย ต้น มะพร้าวน้ำหอม สองร้อย ต้น ต้นหมาก สองร้อย ต้นค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ ประมาณ แปดสิบ ต้น ทั้งสวนนี่วางระบบสปริงเกอร์ไว้แล้วทั้งสวนค่ะ ระบบน้ำที่ใช้นะคะ ก็มีทั้งประปาแล้วก็บาดาล ที่ตั้งตรงนี้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลนายาง อำเภอสบปราบ จังหวัดลำปางค่ะ ด้านหน้าติดถนนหลวงสาย หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะคะ เป็นเส้นลำปางสบปราบ ห่างจากชุมชนโรงเรียนโรงพยาบาลสบปราบ ห้า กิโลค่ะ ห่างจากสนามบินลำปาง หกสิบ กิโลนะคะ แปลงนี้แนะนำค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาสวนเกษตรนะคะ แปลงนี้ทำไว้แล้วเรียบร้อย สามารถเข้าบริหารต่อได้เลยค่ะ แล้วก็เหมาะทำเป็นบ้านสวนเป็นไร่สวนนะคะ สำหรับใครที่สนใจสามารถมาชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ